อันนี้ไหมมันมาทำรังนี่ เย็นมาไหนก็มาสัตว์ดูสิ สัตว์มันก็ยังรู้ที่เย็นที่ปลอดภัยมันก็ยังรู้ ถึงมันไม่รู้ว่าธรรมคืออะไรก็ตาม มันก็รู้โดยหลักธรรมชาติ ว่าที่นี่ร่มเย็นที่นี่ปลอดภัยที่นี่เป็นสุขมันก็มา นั่นแหละธรรมจึงมีอยู่ทั่วไป จำเป็นอะไรจะต้องบอกว่าธรรมธรรมหลักธรรมชาติบอกตัวเอง มันไปอยู่ในคัมภีร์ใบลานนั่นสิมันไม่ได้มาอยู่ที่หัวใจมันจะรู้ได้ไง ธรรมเป็นยังไงรสของธรรมเป็นยังไง พระพุทธเจ้าเป็นยังไง พระอรหันต์ท่านเป็นยังไงมันไม่รู้นี่ ถ้าลมมันมากระเทือนหัวใจจะเต็มดวงนี้แล้วมันทำไมจะไม่รู้ว่างั้นเลยเจ้า มีกี่หมื่นกี่แสนพระองค์มันก็ยอมรับหมดเลย เพราะธรรมชาตินี้ยอมรับกับตัวเองแล้ว ท่านก็สอนตรงนี้แท้ๆอันนี้ก็เลยรู้แท้ๆเนี่ย จะไปสงสัยครูหาอะไร ธรรมะนี่ก็ไม่ใช่ธรรมะบ้ารู้แล้วจะเป็นบ้าไปสงสัยครู อย่างแล้ว ผมมาใหม่มาศึกษาก็ต้องศึกษาจริงจังนะจะมาทำเล่นละเลาะแหละแหละให้เห็นนะ มันหนักพวกที่อยู่ก่อนก็หนัก เราพูดดูอยู่นี่มันก็หนัก ส่วนมากมัน ลูกตาของเรานี่แหละมันหนักมากนะ พอมองภาพนี่มันกระเทือนก็นี่แล้ว นอกจากเฉยแบบหมาป่าหำก่อน ไม่สนใจเอาไม่ มันถึงทนกันไปได้ มันถึงมีเนี่ย เจ้าของสนใจดูไม่ดูก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันอดไม่ได้ไม่ให้รู้มันอยู่ไม่ได้ก็เห็นอยู่นี่น่ะเนี่ย ตานั่นก็เคยใช้มานานแสนนานแล้ว ผิดถูกดีชั่วทำไมจะไม่รู้ หูก็ฟังมานานแสนนานแล้ว เคยเชื่อกันมาแล้ว งานประชุมทีอย่างนี้ยังดีอยู่ ของ คนเอา เพราะความห่วงหมู่เพื่อนเนี่ย ร่างกายมันชำรุดทรุดโทรมไปก็ตามแต่ใจมันไม่ได้ชำรุดด้วยนี่ ความห่วงใยหมู่เพื่อนความสงสารหมู่เพื่อนมันก็มีอยู่คงเช่นคงว่า เมื่อพอมีโอกาส พอที่จะ เป็นไปได้เมื่อไหร่ก็ สงเคราะห์กันไปอย่างนั้น เราพากันเร่งความภาคเพียรนะ อย่าไปเห็นงานอะไรมากยิ่งกว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาดูหัวใจเจ้าของนะ ข้าศึกก็อยู่ที่นี่ความประเสริฐก็อยู่ที่นี่ ความแพ้ความชนะอยู่ที่นี่นะ ไม่อยู่ที่อื่นอย่าให้มันจิตมันพาทะเลถลายนะ หาเรื่องอะไรๆมาแก้รำคาญรำคาญมันเพิ่มรำคาญก็ไม่รู้ กิเลสมันพาเกาเนี่ยที่ไหนไม่คันไปหาเกานะเดี๋ยวเป็นหมาขี้เรื้อนนะย่อยบอกนะ โอ้ละเอียดมากนะอันนี้นะ ละเอียดจริงๆนะ กิเลสเข้าทำงานในวงศาสนา กิเลสเข้าทำงานในวงพระวงเณรในกิริยามารยาของพระของเณรในการกระทำ เกือบจะพูดได้ว่าทุกแง่ทุกมุม ของวัดของวาไม่มีแต่เรื่องอันนี้เข้าไปทำงานทั้งนั้น ไม่เห็นไม่รู้นี่นะ เราก็พูดได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละว่ามันเข้าทำไม่ได้ตั้งแต่ ถึงขั้นภาวนามยปัญญาว่านี่ มีแต่มีแต่ขาดหางขาดหางด้วนไปเลยขาขาดไปเรื่อยไปเลย ไม่มีอะไรที่จะงอกจะ รัดออกมา อืม นับวันมันหางขาดหางด้วนหูขาดปากขาดไปเรื่อยสักเดี๋ยวก็หัวใจพังทลายหัวใจวัฏจักร ปัญญาขั้นนี้โอ้โห เพราะว่าเรียนไม่ได้เรียนที่ไหนเป็นขึ้นเองปัญญาฆ่ากิเลส ต้องเป็นปัญญาขึ้นนี่แหละที่ว่าธรรมเกิด มรรคธรรมเกิด สติปัญญาแหละมรรคธรรม สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาสตินั่น ว่าไงกิริยาการทุกอย่างเกี่ยวโยงกันหมดถ้าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปได้ได้ก้าวเดินแล้ว สัมมากัมมันตาก็ชอบนั่งสมาธิภาวนา ไม่สะปงกงกงันชอบ เดินโยกมก็เหมือนกัน เดินฆ่ากิเลส เรื่องเรื่องโซซัสโซเทนเป็นได้ผมเคยเป็นมาแล้วเนี่ย เพราะจิตไม่ได้ออกหมุนอยู่ภายในนี่ติ้วติ้วอยู่กับกิเลสไม่ได้มองอื่นๆมองกิเลสแล้วก็เดินหมุน เข้าป่า กลับออกมาแยบมาเข้าป่าออกมา ทางนี้ไม่ปล่อยมือกันอยู่ฟัดกันอยู่นี่ โซซัสโซเทแบบนั้นเป็นไรไป ไม่ได้ง่วงเหงานอนเนี่ย สมากัมมันตะ ทำการงานชอบ เดินไปไหนไปไหนชอบหมดมีแต่ชอบในการฆ่ากิเลส ธรรมวาจากล่าวตั้งแต่เรื่องของกิเลสฆ่ากิเลสสันเลกธรรมนั่นท่านว่านะ อืมเรื่องมรรคเรื่องผล ธรรมาชีวะก็เอาแต่อัตแต่ทำเลี้ยงหัวใจฆ่ากิเลสลงไปเรื่อยยาพิษยาภัยกำจัดออกไปเรื่อยนั่น ไม่ได้ว่าธรรมะ อันนั้นนะสัมมาชีวะที่นำอาหารมาเลี้ยงนะ อันนี้ยังอยาก ทำเข้ามาเลี้ยงหัวใจ กำจัดสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยยาพิษมันอยู่ในนั้นออกออกเลย สัมมาสัมมาชีโวสัมมาวายาโมก็ ครอบไปหมดแล้วเนี่ยสัมมาสีสถานที่ไหนแหลกหมดเลย ไปตามกันหมดเกี่ยวโยงกันยังว่า มรรคแปดนี้เกี่ยวโยงกันหมดเลย นั่นแหละว่ามรรคสมังคีเข้ามาสมังคีนี่แหละ เข้าจากนั้นก็ลงที นี่สมมรรคสมังคีคือกลัวรวมกลุ่มมันเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พอแต่อันนี้ปั๊บกระเทือนไปหมดเลยตั้งแต่สมาธิจนกระทั่งสัมมาสมาธิ ใครยังไม่เห็น มรรคสมังคีก็เอา ลง ภาวนามยปัญญาสิไม่ต้องไปถามแหละ วิยาฆ่ากิเลสยังไงภาษาวกฆ่ากิเลสยังไงมันจะบอกในตัวนี้เสร็จหมดเลยอันนี้เป็นเครื่องยืนยันกันหมดทั้งฝ่ายเหตุฝ่ายผลลงเป็นอันเดียวกันหมด ไม่มีคำว่าค้านกัน มีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านพระองค์บรรดาพระอรหันต์มาอยู่ถามกันนี้จะมีไม่มีที่ค้านกันเลยเพราะแบบเดียวกันอันนี้ลงจุดเดียวกัน สมาสติสมาสมาธิสมาสติแล้วก็ ตั้งท่าด้วยหลักธรรมชาติว่าไง สมาสมาธิก็ถึงจะไม่นั่นสมาธิก็ตาม มันมั่นอยู่ต่อแดนพ้นทุกข์ มั่นเนี่ยจะเอาชนะท่าเดียวนั่น สมาธิก็หลายประเภทสมาธิที่สงบใจนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งสมาธิที่ความแน่นหนามั่นคงของใจหรือความมุ่งมั่นของใจที่จะพุ่งมันทะลุมันก็อีกอันหนึ่ง คือความมั่น สมาธิสมาธิคือความมั่น จิตมันตั้งมั่นซะพอ นั่น กระจายจากสมาธินี้เป็นสมาธิประเภทนั้นขึ้นมาประเภทนั้นขึ้นมา มันเป็นในใจมันรู้เอง ถ้าไม่เป็นนี่พูดอะไรมันก็ผิดเพราะตัวจิตพาให้ผิดนี่นะขอให้จิตถูกที่อย่างเดียวเถอะ พอจิตเป็นผู้สัมผัสสัมพันธ์ทำไมจะพูดไม่ได้รู้ ยังรู้ได้พูดไม่ได้มีเหรอ ที่ควรจะพูดอ่ะ เราอยากเห็นพระทรงมรรคทรงผล แล้วไม่อยากเห็นอันทรงความขี้เกียจขี้คร้าน ทรงแต่ก่อนแล้วนินแล้วกินแล้วนอนเราไม่อยากเห็นไม่อยากพบมันเกิดอยู่แผ่นดินนะนี่ ทรงแต่โกโก้กาแฟทรงแต่น้ำอ้อยน้ำตาลน้ำส้มน้ำหวาน ทรงมรรคทรงผลไม่ได้ทรง ไม่อยากได้ยิน พระของพระพุทธเจ้าพระทรงมรรคทรงผลทั้งนั้น พระของเราพระ ทรงอย่างว่าอย่างนี้โกงข้าม มันไปทำลายพระพุทธเจ้าแหลกหมด พระพุทธเจ้าที่จะเกิดขึ้นกับใจสิมันทำลายที่ตรงนี้สิ อืม เอาละอันนี้เลิกกันแล้วนะ จะขอนิสัยเลยอ่ะขอขอจ้ะ ขอนิสัยพร้อมกันนี่ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์นั่นนะท่านพาขอ ท่านจะชี้แจงเหตุผลให้เรา ทราบก็เป็นที่ลงใจแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงจับปั๊บทันทีเลยถ้าลงพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วเราจับปุ๊บเลยเพราะท่านใคร่ครวญทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ท่านทำอะไรไปนี่หาที่ค้านไม่ได้เราจึงยอมกรอบกราบท่านอย่างราบราบเลยนะ อ่ะ นะโมตัส
สะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อืม
อายสมะโตนิสายวัชชามิ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมะโตนิสายวัชชามิ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมะโตนิสายวัชชามิ
โอปายิกัง
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต อาจตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร
กราบคนเดียวพอ